เอกสารสำคัญที่จะต้องเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะเดินทางหลังจากที่วีซ่า พี อาร์ หรือว่าวีซ่าถาวรของเราผ่านแล้วนะครับ นอกเหนือจากพาสปอร์ตและก็ตั๋วเดินทางมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิถีคนไกลบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็พูดถึงเอกสารสำคัญนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางมาที่ประเทศแคนาดา หรือว่าเราจะเดินทางมายังต่างประเทศนะครับ หลังจากที่วีซ่า พี อาร์ หรือว่าวีซ่าถาวรของเรานั้นผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกเหนือจากพาสปอร์ตแล้วก็ตั๋วเดินทางเนี่ยเราจะต้องเตรียมเอกสารสำคัญยังไงในขณะที่ตัวเราเองเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าตัวเราเองอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยในการเตรียมเอกสารเนี่ยจะง่ายกว่าที่เราส่งให้คนอื่นเนี่ยไปตามเรื่องให้เรานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเอกสารสำคัญที่คุณจะต้องเตรียมให้พร้อมเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางมายังต่างประเทศนะ เอกสารแรกนะครับก็คือสูจิบัตรครับ หรือว่าใบเกิดของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เอกสารที่สองก็คือ the letter confirmation ที่เราได้รับจากสถานทูตแคนาดานะครับ หลังจากที่วีซ่าของเราผ่านนะครับ เราก็จะได้รับหนังสือตัวนี้นะครับ หรือว่าเราจะได้รับจดหมายตัวนี้นะครับ และก็ถ้าคุณย้ายมาที่เคเบกนะครับ ที่รัฐเคเบกในแคนาดาเนี่ย คุณจะต้องมีจดหมายตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือจดหมาย เอ่อ ซี เอส คิว หรือว่าจดหมาย Certificate Selection of Quebec นะครับ ซึ่งจดหมายตัวนี้จะต้องเตรียมมาด้วยนะครับ ซึ่งเอกสาร สาม ตัวนี้นะครับ จะเป็นเอกสารที่คุณจำเป็นจะต้องใช้เมื่อคุณเดินทางมาถึงแคนาดานะครับ เดินทางมาถึงสนามบินแคนาดาปุ๊บ มาถึงเมื่อคุณเดินทางมาเหยียบแคนาดาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เอกสารที่ผมว่ามาเนี่ยก็คือมีใบเกิดนะครับ มี จดหมาย confirmation นะครับ และก็มีจดหมาย ซี เอส คิว ของถ้าคุณเดินทางมาที่เคเบกเนี่ย คุณจะต้องใช้ สาม ตัวนี้ในการดำเนินเรื่องแทนบัตร พี อาร์ ของเรานะครับ เพราะว่าเราจะยังไม่ได้บัตร พี อาร์ ก่อนถูกต้องไหม เราจะได้ตัว Let Confirmation นี้ก่อน ซึ่งการที่เราจะมาดำเนินเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับ ก่อนที่เราจะได้บัตรเนี่ย เราจะต้องใช้เอกสาร สาม ตัวนี้ในการ ดำเนินเรื่องนะครับที่แคนาดาและก็ที่เคเบกนะครับ ต่อไปครับ เอกสารที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเอกสารก็คือใบขับขี่นะครับ ใบขับขี่ไทยของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขับขี่ในประเทศแคนาดาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปทำใบขับขี่สากลครับ ซึ่งไอตัวใบขับขี่สากลเนี่ยเราจะสามารถที่จะขับรถในแคนาดาได้ภายใน หก เดือนนะครับไม่เกิน หก เดือนนะครับ หลังจาก หก เดือนไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถที่จะขับรถได้คนเดียวนะครับ คุณจะต้องขับ พร้อมกับมีคนนั่งก็คือคนนั่งคนนั้นจะต้องมีใบขับขี่ที่เป็นใบขับขี่เต็มตัวของแคนาดานะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดในในในส่วนของหลักการสอบใบขับขี่นะครับในเมืองเคเบกนะครับในรัฐเคเบกนะครับในส่วนของใบขับขี่นะครับผมอยากจะนอกเหนือจากใบขับขี่สากลแล้วนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับให้ คุณนะครับไปแปลใบขับขี่ ที่เป็นภาษาไทยที่เป็นใบขับขี่ไทยของเราด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเวลาที่เราแปลเอกสารมาแล้วนะครับแล้วก็รับรองโดยสถานทูตเอ้ยรับรองโดยสถานทูตหรือว่ารับรองโดยกงสุลนะครับเราจะเอาตัวใบขับขี่ตัวนี้นะครับ ที่เราแปลนะครับมายื่นสอบใบขับขี่ที่แคนาดาหรือว่าสอบใบขับขี่ที่รัฐเคเบกนะครับและก็เอกสารข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นเอกสารที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนว่าเป็นเอกสารที่ผมโคตรเสียดายเลยที่ไม่ทำมาจากที่เมืองไทยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเอกสารตัวนี้เนี่ยคือเป็นเอกสารที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้ที่นี่นะ นะครับก็คือวุฒิการศึกษานั่นเองครับ yes วุฒิการศึกษาครับ <laughs> ซึ่งวุฒิการศึกษานี่ผมอยากจะให้คุณเตรียมความพร้อมวุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมมัธยมต้นมัธยมปลายและก็ปริญญาตรีหรือว่าอาจจะสูงกว่านั้นถ้าคุณมีนะครับทำไมผมต้องให้เตรียมวุฒิการศึกษาตั้งแต่ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายหรือว่าปวช ปวส นะครับเพราะว่า เมื่อเรามาถึงที่แคนาดานะถ้าเราอยากสมมุติอย่างผมเองเนี่ยยกตัวอย่างของผมเลยนะครับผมอยากจะเรียนต่อสายอาชีพที่นี่นะครับที่รัฐเคเบกนะครับซึ่งในการเรียนต่อเอ่อเอ่อสายอาชีพเนี่ยนะครับคุณจะต้องเอาวุฒิระดับ มัธยมปลายนะครับหรือว่าวุฒิม หกเนี่ยยื่นที่จะใช้ในการเรียนต่อนะครับแต่ว่าวุฒิของเราจะไม่สามารถที่จะใช้ได้ที่นี่นะครับผมจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมวุฒิของเราไม่สามารถใช้ได้ที่นี่นะครับแต่แต่ถ้าเราอยากจะใช้วุฒิไทยที่นี่ได้โดยถูกกฎหมายหรือว่าถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการศึกษาของที่นี่เนี่ยนะครับคุณจะต้องทำยังไงนะครับคุณจะต้องเอาวุฒิของคุณเนี่ยนะครับไปเทียบโอนหน่วยกิตนะครับเทียบโอนรายวิชากับหน่วยงานของเอ่อแต่ละรัฐนะครับอย่างผมผมเนี่ยผมอยู่ที่รัฐเคเบกนะครับผมก็เอาไปยื่นกับกระทรวงการศึกษาของเคเบกเพื่อให้กระทรวงการศึกษาของเคเบกเนี่ยนะครับเอ่อเทียบโอนแล้วก็อนุมัติวุฒิที่ เทียบโอนให้เราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะเอาไปยื่นสมัครงานหรือว่าเอาไปยื่นเรียนต่อนะครับ ซึ่งหลักวิธีการเตรียมตัววุฒิเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือคุณอย่างสมมุติว่าคุณมีวุฒินะครับคุณจะต้องขอวุฒิแล้วก็ขอ transcript นะครับเพราะว่าในตัว transcript เนี่ยเขาจะมี รายละเอียดวิชาในนั้น แล้วก็มีจำนวนหน่วยกิตที่เราผ่านนะครับ ซึ่งเวลาหน่วยงานรัฐเนี่ยหน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการที่เนี่ยที่แคนาดาเนี่ยนะครับหรือว่าที่เคเบกเนี่ยเวลาเขาดูเขาจะดูรายวิชาที่เราจบเนาะแล้วก็ดูหน่วยกิตที่เราได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คุณก็เอาวุฒิที่คุณได้มานะครับ ไปยื่นแปลภาษา ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะคุณต้องเอาไปแปลภาษาก่อนนะครับ เอาไปแปลภาษา ที่กงสุลนะครับ แล้วก็ให้กงสุลหรือว่าให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยรับรองนะครับ ซึ่งการรับรองเนี่ยจะต้องรับรองสองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง รับรองการแปลภาษาถูกต้อง ไหมฮะ แล้วก็รับรองอันที่สองก็คือรับรองสำเนาถูกต้องครับ อย่าลืมนะ รับรองสองแบบครับ รับรองเออแปลภาษา แล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องนะครับ บอกเขาว่ารับรองสองแบบนะครับ ก็คือรู้สึกค่าธรรมเนียมจะจ่าย รับรองสำเนาถูกต้องเนี่ยรู้สึกจะจ่ายร้อยหนึ่งมั้ง แล้วก็รับรองเอ่อแปลภาษาเนี่ยจ่ายสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คืออย่าลืมนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรทำไมผมถึงต้องบอกว่าทำไมต้องรับรองแบบสองแบบนะครับ เพราะว่าเวลาที่ เราเอาวุฒิของเรามายื่นเทียบโอนที่นี่เนี่ยนะครับวุฒิที่เราส่งไปให้ทางกระทรวงการศึกษาของเคเบกหรือว่าของแคนาดาเนี่ยนะครับไม่ใช่วุฒิตัวจริงของเราเนาะ นี่แหละครับทำไมผมถึงบอกว่าให้รับรองสำเนาถูกต้องนะครับและก็รับรองการแปลถูกต้องนะครับรับรองสองแบบเพราะว่าเราจะส่งตัวเอกสารสำเนาถูกต้องเนี่ยคือเราส่งวุฒิไปให้เขาเทียบโอนเนี่ยเราไม่ได้ส่งใบจริงไปเราไม่ได้ส่งวุฒิจริงของเราไปนะฮะเราส่งตัวสำเนาถูกต้องนะครับที่เป็นแปลนะครับซึ่งสำเนาถูกต้องเนี่ยก็คือตัวสำเนาเนี่ย เพราะว่า สถานทูตหรือว่า กงสุลเนี่ยเขารับรองสำเนาถูกต้องให้เราแล้วไงครับเพราะฉะนั้นเราเราสามารถที่จะใช้ตัว copy วุฒิ copy ของเราเนี่ยนะครับ วุฒิสำเนาไม่ใช่วุฒิ copy <laughs> วุฒิสำเนาสำเนาวุฒิการศึกษาของเราเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเทียบโอนนะครับเพราะว่าเขาไม่คืนให้เราเนาะคือเวลาเราส่งไปเทียบโอนปุ๊บเนี่ยเทียบโอนหน่วยกิตหรือว่าเทียบโอนรายวิชาปุ๊บเนี่ยเขาจะเก็บไว้เลยนะครับคือจะเก็บวุฒิของเราไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าส่งตัวจริงไปนะครับให้เราส่งตัวสำเนาไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไป ยื่นรับรองแปลภาษาแล้วก็ยื่นรับรองสำเนาถูกต้องเนี่ยเราต้องรับรองสองแบบเนาะโอเคผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผมเองว่าทำไมผมถึงย้ำในเรื่องของวุฒิการศึกษา เพราะว่าวุฒิการศึกษาเนี่ยผมมาที่นี่ผมไม่ได้มองว่ามันจำเป็นนะครับเพราะผมรู้แล้วแหละว่าวุฒิการศึกษาไทยเนี่ยที่นี่แทบจะไม่ได้ใช้แต่ว่ามันใช้ได้ครับ มันใช้ได้คุณต้องไปเทียบโอนก่อนนะครับพอคุณยื่นเทียบโอนปุ๊บเนี่ยวุฒิของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้อย่างตัวของผมเองเนี่ยนะครับผมเทียบโอนได้วุฒิมสามวุฒิมหก นะครับแต่ว่าวุฒิปริญญาตรีเนี่ยคือไม่สามารถที่จะเทียบโอนได้เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ตัววุฒิปริญญาตรีเนี่ยยังขาดรายวิชาหรือว่ายังขาดหน่วยกิตที่บังคับนั่นก็คือวิชาภาษาฝรั่งเศสวิชาภาษาอังกฤษหรือว่าวิชาวิชาที่เป็นภาษาที่สามที่เป็นบังคับอะครับยังยังขาดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปเรียนเพิ่มนะครับเขาก็จะเขาจะบอกให้เราว่าจะต้องเรียนตัวไหนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโอเคแหละคือผมไม่ได้มอง ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเออจะต้องไปเรียนต่อมหาลัยเพิ่มเนาะคือผมเอาแค่ผมอยากจะเข้าไปเรียนในระดับวิชาชีพโอเคผมก็ ถือว่าผ่านมาได้และก็คือวุฒิที่เราจะต้องใช้สมัครในการเอ่อเข้าโรงเรียนที่เป็นสายอาชีพเนี่ยเขาใช้แค่วุฒิมหกนะครับโอเควุฒิมหกของผมก็สามารถที่จะเทียบโอนเรียบร้อยแล้วเย่ดีใจนะครับแต่ว่าก่อนที่ก่อนที่จะได้วุฒิผ่านมาเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าคุณผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับคือผมจะต้อง แล้ววุฒิมสามผมก็หาไม่เจอแล้วไม่รู้ไปไหนเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปให้ คุณแม่ที่บ้านเนี่ย ไปขอวุฒิมสามกับทางโรงเรียนเก่าของผมซึ่งการดำเนินเรื่องเนี่ยยากมากแล้วผมต้องเซ็นเอกสารแบบหลายอย่างมากเซ็นเอกสารเขาเรียกอะไรอะเอกสารใบมอบอำนาจนะครับ เอกสารต่างๆนี้ต้องส่งไปให้ทางคุณแม่ที่บ้านแล้วเสียเวลาเสียดายเวลาเสียเงินนะครับและพอมาถึงที่นี่เนี่ยผมจะต้องเอาเอกสารนั้นนะไปแปลที่สถานทูตที่นี่อีกซึ่ง ค่าธรรมเนียมในการแปลแล้วก็ในการรับรองเนี่ยแพงกว่าที่ไทยเราเยอะครับเพราะฉะนั้นเรารับรองที่กงสุลที่ไทยเราเนี่ยถูกกว่านะครับ ผมจะต้องผมอยู่เมืองเคียวเบกใช่ไหมแล้วผมต้องนั่งรถไฟจากเมืองเคียวเบกเพื่อที่จะไปแปลภาษาแล้วก็ไปรับรองที่สถานทูตที่ออตตาวานะครับซึ่งต้องเสียค่าค่ารถไฟนะครับเสียค่าน้ำมันเสียค่าเดินทางนะครับแล้วก็เสียเวลาด้วยทำไมผมต้องบอกว่าให้คุณเนี่ยเตรียมมาให้พร้อมตั้งแต่คุณจะเดินทางก่อนที่คุณจะเดินทางนะครับต้องเตรียมเอกสารเหล่านี้มาให้พร้อมเนาะโอเคครับ <laughs> ก็เอกสารที่จะต้องเตรียมก่อนเดินทางก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนตัวของผมที่ผมอยากจะให้คุณเตรียมนะครับอยากที่จะให้ทุกท่านเตรียมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเตรียมนะครับ อี พี สี่ นะครับผมจะมาพูดถึงว่าเมื่อเราเดินทางมาถึงที่แคนาดาแล้วนะครับวันแรกที่เราเหยียบในสนามบินแคนาดานะครับเราจะต้องดำเนินเรื่องยังไงต่อนะครับอย่าลืมติดตาม อี พี สี่ เนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ช่องวิถีคนไกลบ้านด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหรือว่าใครที่ พี่ๆน้องๆหรือนะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ในคอมเมนต์นะครับ ข้อมูลไหนที่ผมสามารถที่จะให้ได้นะครับผมก็จะตอบในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี สี่ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย